สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าๆของ วันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคมนะครับ สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีก็มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับ ก็ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ จะได้มีไม้ใหม่ๆมาแบ่งปันกันนะครับ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อ สามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับ ก็จะส่งไปรษณีย์ไทยให้วันพรุ่งนี้นะครับค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท สำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่มเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นไม้ไซส์โตมินเนี่ยนไซส์กระถางหกนะครับนี่ครับ หน้าสวยๆเลยไซส์โตเลยนะครับนี่ครับมินเนี่ยนไซส์กระถางหกก็แบ่งให้อยู่ที่เอาไปสองร้อยบาทนะครับนี่ครับไซส์โตๆเลยนะครับมินเนี่ยนนี่ครับใบกลมๆเลย ก็ด้านนี้ก็จะเป็นดารุมะไซส์โอ้โหไซส์กระถาง ห้าจุดห้า กระถางหกโตๆเลยนะครับไซส์โตๆหน้าสวยมากครับต้นนี้ ดารุมะต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับนะครับต้นนี้ให้ไปเลยหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นี่ครับเป็นไม้ฟอร์มโตครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนี่ครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์นี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่หรือใครชอบ กู๊ดไนท์ไซส์โตๆนะครับไซส์กระถางหกเป็นไม้เริ่มน่าจะเริ่มลงหัวแล้วนะครับกู๊ดไนท์ต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับนี่ครับให้ไปสองร้อยบาทพอนะครับ หรือใครจะได้สนใจไซส์เล็กก็จะมีนะครับนี่ครับไซส์เล็กอยู่ในกระถางหกครับก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับให้ไปพิเศษเลยนะครับกู๊ดไนท์นะครับนี่ครับ นั่นนี่ก็จะเป็นโรสแผงไซส์กระถาง ห้าจุดห้า ไซส์สวยๆเลยครับ นี่ครับโรสแผงหน้านี้ครับนี่ผมก็จะแบ่งให้ราคาพิเศษนะครับ เอาไปพิเศษครับเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับนี่ครับให้ไปพิเศษเลยนะครับนี่ครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น นี่ครับเดือนเพ็ญแผงไซส์กระถาง ห้าจุดห้า กระถางหกครับต้นนี้ป้ายสวยมากครับก็แบ่งอยู่ที่ สองร้อยบาทครับนี่ครับเดือนเพ็ญแผงนะครับนี่ครับสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นเกาะเกร็ดแผงครับหน้าแดงครับสวยๆเลย ไซส์โตๆล้นๆเอาไปลงหกหรือแปดได้เลยครับต้นนี้ผมก็แบ่งให้พิเศษเอาไปหกสิบบาทพอนะครับนี่ครับเป็นราคาเบาๆเลยนะครับชุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นแสงตะวันสวยๆเลยอยู่ในกระถางหกครับไซส์โตๆครับแสงตะวันหน้าสวยๆ แสงตะวันต้นนี้ก็ให้พิเศษอยู่ที่กระถางละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับให้ไปพิเศษเลยนี่ครับ ต้นนี้ก็จะเป็นแฮปปี้เนสอยู่เย็นเป็นสุขก็ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับต้นนี้ เรามาด้านในก็จะเป็นณเมืองนนท์แผงครับนี่ครับแผงสวยมากครับต้นนี้นะครับนี่ เป็นไซส์กระถาง ห้าจุดห้า เลยครับนี่ครับไซส์โตๆคือไปลงหกหรือแปดได้เลยครับต้นนี้นะครับณเมืองนนท์แผงตัวนี้ใบกลมสวยมากครับนี่ครับ ก็ให้พิเศษเอาไปหนึ่งร้อยบาทพอนะครับนี่ครับต้นนี้ ให้ไปราคาเบาส่วนต้นนี้ก็จะเป็นไก่วันจันทร์อยู่ในกระถางแปดก็ เอามาจัดโปรให้ราคาเบาๆก็เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับนี่ครับต้นนี้สวยมากครับไก่วันจันทร์นะครับนี่ครับสวยมากเป็นไม้จำนวนน้อยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลครับไซส์นี้ครับกัดสีแล้วหน้าสวยมากชุดนี้ก็จะแบ่งอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทครับนี่ครับให้ไปพิเศษเลยกระถางละแปดสิบบาทมีมาแบ่งให้สองกระถางครับหนึ่งเดียวในจักรวาลชุดนี้นะครับนี่ครับ หน้าสวยเลยครับชุดนี้นี่ ด้านนี้จะเป็นรถแผงไซส์นี้ก็ให้พิเศษเอาไปเจ็ดสิบบาทครับให้พิเศษเลยนะครับนี่ ส่วนต้นนี้จะเป็นทองพกายมาศสวยๆก็ แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับทองพกายมาศนะครับนี่ครับสวยมาก มาด้านในก็จะเป็นเพชรราชินีต้นนี้ด่างสวยครับผมให้พิเศษเอาไปสามสิบบาทพอนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคุณพระแผงครับนี่ครับสวยมากครับต้นนี้นี่ครับ คุณพระแผงต้นนี้ก็จะแบ่งอยู่ที่ เอาไปหนึ่งร้อยบาทพอนะครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นลูน่ามูลแผงครับนี่ครับ ลูน่ามูลแผงก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้ป้ายแดงสวยๆก็เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับ นี่จะเป็นทองหมื่นล้านทองหมื่นล้านก็แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทครับทองหมื่นล้าน แล้วก็นี่จะเป็นซิกซาวเออร์ก็แบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทครับซิกซาวเออร์สวยๆเลย หลังเต่าก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับนี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลูกไม้ที่สวยเลยก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับลูกไม้ต้นนี้สวยมากครับเป็นไม้จำนวนยังน้อยนะครับในตลาดเพิ่งแบ่งมาได้แค่ต้นสองต้นนะครับเพิ่งแบ่งเข้ามาได้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น สาวสายไหมเป็นไม้งานเริ่มลงหัวด่างสวยครับต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่ เอาไปเจ็ดสิบบาทครับนี่ครับ นี่ครับต้นนี้ก็เริ่มลงหัวแล้วแต่จะมีนี่ครับเป็นสองต้นในหนึ่งกระถางมานะครับนี่ ก็แบ่งที่กระถางละเจ็ดสิบบาทเท่ากันนะครับนี่ ด้านนี้ก็จะเป็นชมพูทวีปแผงก็แบ่งอยู่ที่สามสิบบาทครับให้ไปสามสิบบาทพอ นี่ก็จะเป็นนี่ครับ สามเกลอครับสามเกลอก็แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทครับให้ราคาเบา แล้วก็ต้นนี้จะเป็นณเมืองนนท์แผงครับนี่ก็แบ่งอยู่ที่สามสิบบาทครับณเมืองนนท์แผง ด้านในจะเป็นเพชรเกษมก็เอาไปห้าสิบบาทครับเพชรเกษม เกสรภูมิลินผมให้ไปพิเศษเอาไป เอาไปสี่สิบบาทครับนี่ครับ ด้านนี้จะเป็นแดงลินดาโอ้โหใบกลมกัดสีมาสวยมากครับไซส์ผมฟอร์มมาให้ในกระถางหกครับ ก็แบ่งที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่ครับ ด้านนี้จะเป็นกล้องธรณีหน้าสวยครับก็แบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทครับนี่ ด้านในก็จะเป็นแสงจันทร์สวยๆเลยก็จะแบ่งอยู่ที่เอาไปหกสิบบาทครับแสงจันทร์ครับจุดนี้สวยครับแสงจันทร์ ด้านในจะเป็นสยามนฤมิตครับสวยๆก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับไซส์โตนะครับไซส์ล้นกระถางสี่แล้วเราสามารถเอาไปลงกระถางหกได้เลยนะครับชุดนี้นี่ ด้านนี้จะเป็นเรนูนครไซส์โตๆไซส์กระถาง ห้าจุดห้า หรือหกไซส์โตครับเป็นไม้มีหน่อครับเนี่ยหน่อสวยมากครับชุดนี้เป็นไม้พร้อมทำจำนวนนะครับเรนูนครต้นนี้ก็แบ่งพิเศษให้ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับนี่ครับมีต้นเดียวนะครับเรนูนครไซส์พร้อมทำเลยนะครับ พร้อมทำจำนวนนะครับชุดนี้ มาด้านนี้ก็จะเป็น เป็นเกาะเกร็ดนี่ครับเกาะเกร็ดสวยๆเลยนะสวยๆมากครับไซส์อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า หรือหกนี่ครับ เป็นไม้ชุดนี้ด่างเสถียรด่างสวยครับชุดนี้ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่ อันนี้ก็จะมีไม้มาจำนวนน้อยอีกตัวนะครับนี่พัชรามณีนะครับนี่พัชรามณีไซส์โตๆไซส์กระถางหกครับ ด่างสวยมากครับต้นนี้ก็จะแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับพัชรามณีครับนี่ครับไปสองร้อยบาทพอนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นตุ๊กตุ๊กไซส์กระถางหกโตๆเป็นไม้น่าจะใกล้ทำได้แล้วครับตุ๊กตุ๊ก กัดสีสวยมากก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับตุ๊กตุ๊กนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น วังจันทร์ไซส์กระถางหกครับวังจันทร์ไซส์โตๆเลยครับเนี่ย เป็นไม้น่าจะเริ่มใกล้ลงหัวแล้วนะครับไซส์โตนะครับเนี่ย วังจันทร์ก็แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับไซส์โตๆเลยนะครับ แล้วก็ผมจะมีต้นนี้มาแนะนำอีกหนึ่งกระถางครับ เป็นไม้จำนวนน้อยในกระถางหกไซส์โตๆก็ เพิ่งแบ่งเขามาได้ครับก้องนภาครับเป็นไม้แลอีกตัวที่น่าสะสมนะครับ ก้องนภาต้นนี้ก็แบ่งอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับนี่ครับ เป็นไม้สวยครับด่างสวยเลยนะครับนี่ เป็นไม้แลอีกตัวที่น่าสะสมจำนวนยังน้อยมากครับนี่ครับไปสี่ร้อยบาทนะครับนี่ครับ ก็สำหรับวันนี้ YouTube ช่องคนรักบอนสีผมก็ มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ YouTube ช่องคนรักบอนสีด้วยนะครับ ก็จะได้มีไม้ใหม่ๆมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ สามารถ ติดต่อมาสามารถแคปรูปมาสอบถามแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า หก นะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับ จะส่งให้ทางไปรษณีย์ไทยวันพรุ่งนี้นะครับวันอังคาร ค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทสำหรับคนพร้อมปลายทางก็บวกเพิ่มเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ